สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการแก้ไขปัญหา หน้าจอเรือนไมล์ Honda Accord G6 ไม่สว่างนะครับ เนื่องจากตัวฟิล์ม ที่ติดอยู่ ที่หน้าจอ เกิดความเสื่อม เลยทำให้ แสงที่ออกมา จะออกคล้ำๆและมองตัวเลขไม่ชัดนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขปัญหา เพื่อให้หน้าจอ กลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดเรือนไมล์ของ Honda Accord G6 นะครับ ให้เราทำการถอดตัว ฝาครอบเรือนไมล์ออกก่อนนะครับ ซึ่งจะมีน็อตยึดอยู่ 2 ตัวนะครับ อยู่ด้านบน ตรงนี้นะครับ เป็นแผงที่ อยู่ด้านหน้าของตัวเรือนไมล์ เราจะต้องถอดแผงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดน็อต ด้านบนนะครับ หลังจากเมื่อถอดน็อตออกแล้วนะครับ ให้เราทำการ ยกตัว แผงปิดเรือนไมล์ออกนะครับ จากนั้น ให้เรามาดูที่ ตัวเรือนไมล์นะครับตัวเรือนไมล์จะมี น็อตยึดอยู่4จุด ด้านบน2ด้านล่าง2นะครับ ด้านบน2จุดนะครับ ส่วนด้านล่าง จุดนี้นะครับ2จุด นะครับ ให้ถอดน็อต4ตัวนี้ออกนะครับ หลังจากที่ทำการ ถอดน็อตออก เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 4 จุด เราก็ สามารถ เอาเรือนไมล์ออกมาได้นะครับ โดยที่เรือนไมล์ จะมี ปลั๊กอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 3 ปลั๊กนะครับ ที่เสียบอยู่ ด้านหลังเรือนไมล์ ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยน ตัว หลอดไฟ ของ ตัวจอ LED ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ให้เรา หันตัว เรือนไมล์มาดูนะครับ ดูที่ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็คือ ตัวกลางตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนหลอดไฟก็ เปลี่ยนที่ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็บิด ตัวขั้วตัวนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟได้เลยนะครับ อันนี้คือหลอดไฟของตัว จอ ที่แสดงตัว หน้าจอของตัวเรือนไมล์ นะครับ ส่วนถ้าเราจะ ทำการ เปลี่ยนตัวฟิล์ม ของตัวเรือนไมล์นะครับ เราจะต้อง ถอด ตัวเรือนไมล์ออกมานะครับ โดยที่ถอด ปลั๊ก3ตัว นะครับ3ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ตัวเรือนไมล์ออกมา ข้างนอกนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการถอดตัว ฝาครอบ ด้านหน้าของตัวเรือนไมล์ออกนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการเปลี่ยนตัวฟิล์มโพลาไรต์นะครับ โดยตัวฝาครอบ มันก็จะมี ตัวล็อกอยู่นะครับ ที่เป็นสีขาว นะครับด้านล่างจะมีอยู่3จุด นะครับ ด้านข้าง แล้วก็ ด้านบนนะครับ ด้านบน2จุดนะครับ กดพวกนี้ออกนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกอยู่ นะครับ กดตัวฝาครอบตัวนี้ นะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ให้ทำการถอดตัว พลาสติกสีดำที่ปิดอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ถอด สายไฟตัวนี้ออกนะครับ จะมี ตัว เขี้ยวยึดอยู่นะครับ พวกนี้ ด้านล่างนี่นะครับเขี้ยวยึด นะครับส่วนด้านข้างก็นะครับ กดตัวนี้ออกมา ต่อตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ ถอดตัว ครอบเรือนไมล์ออกนะครับตัวนี้ เราก็จะเห็น ตรง หน้าจอนะครับ จะมีรอยไหม้ นะครับ ทำให้ แสงสว่างที่ออกมาที่ตัวหน้าจอดิจิตอล ไม่ชัดนะครับ ตัวนี้ให้เราทำการใช้ คัตเตอร์นะครับ ลอกตัว ฟิล์ม ที่อยู่ด้านบน ของจอตัวนี้ออกนะครับ ค่อยๆลอก ตัวฟิล์มออกนะครับ ค่อยๆงัดจาก มุมของตัว ขอบหน้าจอก็ได้นะครับ ค่อยๆลอกตัวฟิล์มออกมานะครับ ค่อยๆลอกฟิล์มขึ้นมา จากด้านข้าง นะครับ ก็จะมีฟิล์ม ตัวนี้ นะครับ นี่คือตัวฟิล์มเดิม นะครับ ที่เราลอกขึ้นมา จากนั้นให้ทำการ สะอาด นะครับ ตัวหน้าจอนี้ ทำความสะอาด แล้วทำการติดฟิล์มตัวใหม่เข้าไปนะครับ ให้เราทำการ เช็ดคราบของตัวฟิล์มเดิมออกให้หมดนะครับ อาจจะใช้น้ำยาเช็ดกระจก หรือพวก แอลกอฮอล์เช็ด นะครับ ต้องให้ออกให้เกลี้ยงนะครับ ถึงจะทำการติดฟิล์ม โพลาไรซ์แผ่นใหม่ลงไป นะครับ หลังจากที่เราทำการ เช็ดตัวฟิล์มเดิมออกหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็น วิธีการนำฟิล์ม โพลาไรด์มาติด นะครับ ซึ่ง การจะติดฟิล์ม ตัวโพลาไรด์ตัวนี้ เราจะต้องทำการ หมุนหา องศา การสะท้อนของตัวฟิล์ม เพื่อ เวลาติดเข้าไปหน้าจอ ก็จะแสดง ตัวเลขหรือ ค่าที่หน้าจอ ชัดเจนนะครับ เราไม่สามารถนำตัวฟิล์ม ไป แปะติดได้เลยนะครับ จะต้องทำการหมุน หาองศา ที่ ตัวหน้าจอสะท้อนออกมาชัดเจนที่สุดนะครับ โดย เราจะต้องทำการนำตัวเรือนไมล์ไปเสียบปลั๊กเพื่อเปิด ให้หน้าจอ ขึ้นตัวเลขขึ้นมานะครับ หลังจากเราทำการตัด ตัวฟิล์ม โพลาไรด์ให้เท่ากับขนาดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ติดตัวฟิล์มโพลาไรด์ตัวใหม่ ลงไปที่หน้าจอนะครับ โดยตัวฟิล์มโพลาไรด์ตัวนี้ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น นะครับ ก็คือให้เราลอก ที่เป็น ด้าน มีกาวนะครับ และติดลงไป ที่ตัว หน้าจอดิจิตอลตัวเดิมนะครับ จะใช้ น้ำยาเช็ดกระจก ฉีดลงไปเพื่อ จัดฟิล์ม และก็รีดตัวฟิล์มเพื่อไม่ให้มี ตัวฟองน้ำ ฟองอากาศอยู่ที่ตัวหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ประกอบทุกอย่างกลับเหมือนเดิม แล้วลองเอาไป เสียบปลั๊กเทสดูที่ตัวรถนะครับ เมื่อทำการประกอบทุกอย่างกลับเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ให้ลองทำการเทสดูนะครับ จะเห็นว่า ตัว หน้าจอดิจิตอลที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ สว่างและมีความคมชัด ของตัวแสดงผล มากกว่าของเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ